คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเต่านะครับ กับผมนายชัยการสุภเกตนะครับวิศวกรชลประทานชำนาญการนะครับเป็น หัวหน้าชุดทีม ควบคุมงานก่อสร้างอาคารบังคับน้ำห้วยแสนสีครับลำดับต่อไปจะให้น้องๆที่อยู่ในทีม ช่างคุมงานของอาคารบังคับน้ำห้วยแสนสีได้รายงานตัวให้ทางท่านคณะกรรมการได้รับทราบว่าแต่ละท่านนี้ ชื่ออะไรบ้างนะครับ เรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมนายธีรศิลป์ศรีวิไลครับ เป็น ผู้ช่วยผู้ควบคุมงาน
ครับผมนายชวนประสานศรีครับเป็นผู้ช่วยผู้คุมงานเหมือนกันครับผม
สวัสดีครับผมนายวัชรินทร์พุทธวงศ์ครับเป็นผู้ช่วยผู้คุมงานครับ
ครับก็อันนี้จะเป็นทีมงานของชลประทานนะครับที่จะลงพื้นที่ก็ถ้าก็จะมีทั้งหมด4ท่านนี่ครับที่จะสลับกัน มาดูที่หน้างานแล้วก็ มาตรวจสอบว่า ในส่วนของการทำงานความก้าวหน้าการทำงานเป็นยังไงนะครับครับในส่วนลำดับต่อไปนะครับก็ ขอเรียนเชิญถ้าจะแนะนำที่มาของโครงการในส่วนของ อาคารบังคับน้ำห้วยแสนสีนะครับก็คือว่า เหตุผลความจำเป็นนั้นนะครับก็คือว่าเนื่องจากประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรในช่วงฤดูแล้งนะครับแล้วก็ฤดูฝนทิ้งช่วง ส่งผลให้เสียหายต่อการเกษตรของราษฎรราษฎรจะมีความจำเป็นที่จะให้แก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับก็เลยมีความประสงค์ขออาคารบังคับน้ำห้วยแสนสีมานะครับเนื่องจากจะเป็นสามารถเก็บกักน้ำได้แล้วเนี่ยก็ยังเป็นในส่วนของการใช้ในการ ลดผลกระทบในเรื่องน้ำท่วมนี่คือการชะลอน้ำก่อนที่จะปล่อยลงสู่ด้านล่างได้อีกด้วยในส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับก็เพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนแล้วก็ เอาไว้เป็นน้ำเพื่อการเกษตร แล้วก็ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาได้อีกนะครับแล้วก็ สามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้200ไร่นะครับแล้วก็เป็นราษฎรในบ้านเขื่องใหญ่แล้วก็บ้านโนนสว่างรวมประมาณ200ครัวเรือนนะครับ งบประมาณที่ใช้ดำเนินการนะครับของอาคารบังคับน้ำห้วยแสนสีเนี่ยเราได้รับจัดสรรงบประมาณจากงบประมาณจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จำนวน15ล้านบาทนะครับ โดยมีกิจกรรมที่จะดำเนินงานนะครับก็คือ1ในส่วนของอาคารฝายสัญญานะครับก็คือเหมือนฝายตัว M นะครับถ้ามองให้มันเหมือนเป็นตัว M นะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมขุดลอกลำห้วย สายหลักแล้วก็สายแยกนะครับประมาณ 1,600 เมตรนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงสภาพลำห้วยให้สามารถเก็บกักน้ำได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมในท่อรับน้ำป่าก็คือเป็น กิจกรรมของท่อที่รับน้ำจากนานะครับเราจะมีการ เช็คจุดที่เป็นที่ลุ่มของนาข้าวนะครับให้ไหลลงมาในส่วนของห้วยแสนสีโดยไม่ส่งผลกับกระทบต่อที่นาแล้วก็ระดับเก็บกักก็จะลดระดับ ให้เก็บที่ระดับไม่ให้น้ำเทอะเข้าในส่วนของนานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมอาคารระบายน้ำนะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับก็คือภาพก่อนการดำเนินงานนะครับบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ป่าที่ทึบนะครับก็คือยังไม่มีการ พูดง่ายๆว่า พัฒนาก็คือเป็นที่ราษฎรโดยสภาพเดิมนะครับเราก็มาทำการรังวัดสำรวจแล้วก็ การขอบเขตแล้วก็ดำเนินการ ปรับปรุง clearing หมายถึงว่าถางป่าขุดตอเพื่อปรับสภาพหน้าดินให้ เหมาะสมที่จะสามารถดำเนินการก่อสร้างนะครับ ต่อมาเราก็จะเมื่อเราดำเนินการก่อสร้างแล้วเนี่ยเราก็จะมีการขุดบ่อก่อสร้างถ้าท่านคณะกรรมการจะเห็นว่าเราจะมีบ่อก่อสร้างลึกมากนะครับทั้งลึกทั้งใหญ่นะครับมีการสร้างบ่อก่อสร้างเสร็จเมื่อเรามีบ่อก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการเข้าแบบ เพื่อจะเทพื้นบ่อนะครับเข้าแบบเพื่อจะเทพื้นบ่อเมื่อเรามีการเข้าแบบเพื่อเทพื้นบ่อและลงทรายแล้วเนี่ยเราก็จะมีการ ลงเหล็กนะครับเหล็กอันนี้พื้นนี่หนา50 เซนนะครับลงเหล็กเฉพาะเทพื้นในรอบแรกแล้วก็ใช้อยู่มา170 คิวหรือ170 ลูกบาศก์เมตรนะครับในการเทครั้งแรกนะครับเมื่อเราลงเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีการฝากเหล็กพื้นเหล็กผนัง ไว้นะครับแล้วเราก็ดำเนินการเทพื้น วันนี้เราจะเห็นแล้วว่าเราเทพื้นเสร็จแล้วแล้วก็จะเห็นในส่วนของผนังที่เราเพิ่งเทไปเมื่อวันเสาร์นะครับแล้วก็ เมื่อดำเนินการเทพื้นวางเหล็กผนังเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำในส่วนของคานรับหินเพื่อเป็นส่วนของอาคารสลายพลังงานด้านท้ายนะครับก็คือน้ำพอน้ำมันล้นตัวฝายแล้วมันก็จะมา น้ำมันแรงมันก็จะมาเจอหินหินก็จะตีวนมาให้เกิดการกัดเซาะบริเวณด้านท้ายของอาคารนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะคือเป็นการในส่วนของการเข้าแบบผนัง ปัจจุบันนี้เราเข้าแบบและเทปูนแล้ววันนี้เราจะได้ดูในส่วนของผนังที่เทเสร็จพอดีนะครับกับช่องเปิดที่เราจะใส่ในส่วนของ บานระบายนะครับ หากดำเนินการแล้วเสร็จนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมีเป็นถนนทางข้ามสัญจรได้นะครับของราษฎร สามารถสัญจรไปมาได้นะครับแล้วก็ สามารถเก็บกักน้ำได้อยู่ประมาณ 80,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับก็จะช่วยเหลือการเกษตรในพื้นที่ รอบข้างได้นะครับปัจจุบันนะครับปัจจุบันแผนการดำเนินงานของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16% นะครับแต่ว่า แผนนี้มันเราเตรียมป้ายไว้ก่อนเตรียมรอรับท่านคณะกรรมการใจร้อนนะครับก็เลยเตรียมไว้ก่อนแต่ปัจจุบันมันเกินไปเยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะเห็นที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมก็ ในส่วนของ การรายงานอาคารค้ำห้วยแสงสีให้กับทางคณะกรรมการได้รับทราบก็ขอมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ